จุงกะสวัสดีจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า FC ใหม่ FC เก่า พี่น้องใหม่พี่น้องเก่า หมู่ใหม่หมู่เก่าทั้งหลายเหล่าแลเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีปี 2566 เด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย เงินทองไหลมาเทมา ให้ได้เงินหมื่นได้เงินแสน มีผู้ติดตามหลายๆ เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้กะหม่อมคุณแม่บุรีรัมย์อำเภอประโคนชัย มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> กะหม่อมคุณแม่บุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาในรูปแบบหมวกคู่ใจพี่น้องจ้า หมวกคู่ใจแล้วจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำตีนไก่ เอ้ย บ่แม่นจ้ะ ตำเล็บมือนางหมูยอเด้อจ้ะพี่น้อง เผ็ดๆ ตำเองเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ มาพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย หลายหลาย กินหมดบ่น้อพี่น้องจ้า ปีใหม่แล้วพี่น้องไปเที่ยวม่วนบ่น้อจ้ะพี่น้อง กะหม่อมกะแม่กะม่วนม่วนจ้ะ เมาบ่ได้ส่วงจักมื้อเลยพี่น้องจ้ะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยจ้ะ เป็นคลิปแรกของปีเลยจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ มาแล้วก็มาแซ่บนำกันพี่น้อง ว้าย ส่วงบะ ส่วงบะ ผักก็มาหลายอย่างพี่น้องจ๋า ผักโหระพา ผักถั่วฟู พี่น้อง ผักใบโหระพา ใบแมงลักเขาเจ้านี่ล่ะ หอม แซ่บพี่น้อง แซ่บมากเลย ปีใหม่ก็ม่วนม่วนพี่น้องเอ๋ย นอนฟังเครื่องเสียงอยู่ห้อง เมาแล้วหลับ เครื่องเสียงล้อมหน้าล้อมหนังพี่น้อง ม่วนหลาย ม่วนหลาย ลืมกันบ่น้อพี่น้องจ๋า อุ้งใหญ่ๆ เลยพี่น้องจ๋าเบิ่ง อย่าฟ้าวลืมกะหม่อมกะแม่บุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยเน้อ บางปน อย่าฟ้าวลืมกันเด้อจ้ะ ต้นหอม แบบ ตำเผ็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ว้าย แซ่บพี่น้อง แซ่บมากเลยจ้ะ มากินตำหมูยอ ตำเล็บมือนางนำกะหม่อมแม่บุรีรัมย์เด้อจ้ะ แซ่บ ซดน้ำพี่น้อง ชีลาว ตัวใส่ตัวใส่ หอม พี่น้อง แซ่บ แซ่บดีพี่น้อง ตำเล็บมือนางอุ้งใหญ่ๆ พี่น้องจ้า จะไงนะ กินฮอดดอกมันพี่น้อง <laughs> ปีใหม่ก็ม่วนม่วนพี่น้อง ไปทางใดก็เมา ไปซ้ายก็เหล้า ไปขวาก็เหล้า คักหลาย กินบ่มีมื้อส่างพี่น้อง แซ่บหลาย อีหลี <laughs> ผักชี ชีลาว แซ่บ มันอ่อน คลิปแรกของปีเลยจ้ะพี่น้อง มาพร้อมหมวกคู่ใจพี่น้อง มันจะเป็นหมวกคู่ใจแล้วล่ะบัดเนี่ย <laughs> โอ้ยพี่น้อง เป็นหอม ใบแมงลัก นี่หยังก็แซ่บ โอ้ เผ็ดพี่น้อง ปรุงง่ายๆ พี่น้องจ๋า กรอบกรุบกริบ คือมาแซ่บแท้ล่ะพี่น้องจ้า ได้อีกจักโบกคือสิมีแฮงเนาะพี่น้อง <laughs> แซ่บ ตำใส่พริกแห้งพี่น้อง เผ็ดหลาย เนาะ เด็ดใจเลยนะพี่น้อง แซ่บ เนี่ยมันสิแซ่บพี่น้อง หมูยอแผ่นใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า ให้เบิ่งแผ่นใหญ่ๆ หมูยอเด้อจ้ะ แซ่บ เนาะ แซ่บ เผ็ดโจ๊ะจ๊ะมา แซ่บมาก สดน้ำพี่น้อง แซ่บหลาย พาพี่พาน้องมากินตำหมูยอตีนไก่ เล็บมือนาง ตำ หมูยอเล็บมือนางพี่น้อง แซ่บ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเบิดพี่น้องจ๋า พี่น้อง แซ่บหลาย ออกแข็งหน่อยหนึ่ง ตำเล็บมือนาง หมูยอเล็บมือนางพี่น้อง เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดปากเจิง หูผึ่งเบิดพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็หมดแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับกระหม่อมขแมบุรีรัมย์เพื่อประโคนชัยนำเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า